สวัสดีค่ะ นี่คือถ้ำพญานาค เป็นอีกหนึ่งสถานที่ตั้งอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมสงฆ์อนันต์บูรพาราม ใกล้ๆกันกับเขาชีจันทร์ ภายหน้าถ้ำจะมีพ่อปู่พญานาค มากมายหลายเผ่าพันธุ์หลายตระกูล ด้านในจะมีถ้ำพญานาค ที่สวยและงดงามยิ่ง ใครที่ศรัทธา ใครที่เป็นลูกหลานพ่อปู่พญานาค ขอเชิญ ท่านทุกท่าน แวะเวียนเข้ามาร่วมทำบุญ เข้ามาถือศีลภาวนา กันได้ที่สำนักปฏิบัติธรรมสงฆ์อนันต์บูรพารามแห่งนี้ สายพญานาค สายมู ลูกหลานพ่อปู่พญานาคทุกท่านต้องไม่พลาด แวะมาได้ที่ สำนักปฏิบัติธรรมสงฆ์อนันต์บูรพารามแห่งนี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญสาธุบุญร่วมกัน หากใครมีบุญ มีบุญสัมพันธ์ ขอเชิญ แวะมาทำบุญกันได้ ที่สำนักปฏิบัติธรรมสงฆ์อนันต์บูรพารามแห่งนี้ สาธุค่ะ
สาธุ สาธุขอบูชา สาธุขอวันทา